รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SCare 3RD เปิดร้านกาแฟชงเองกินเองจ่ายเอง เปิดร้านกาแฟชงเองกินเองจ่ายเงินเองที่นครสวรรค์แม่ค้ากาแฟสดไอเดียเจ๋งเปิดให้ลูกค้าชงเองกินเองจ่ายเงินเองเผยไม่กลัวโดนโกงส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำทราบดีงานแม่ค้างานยุ่งแม่ค้าขายกาแฟสดกาแฟโบราณในพื้นที่บริเวณใต้สะพานเดชาติวงศ์ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เปิดร้านให้ลูกค้าได้ชงเองซื้อเองขายเองกินเองตามสโลแกนของทางร้านร้านนี้อร่อยเลยไปหน่อยอร่อยกว่าและเปิดสายปิดบ่อยไม่อร่อยแต่อยากขายโดยทางแม่ค้าจะจดสูตรชงชากาแฟเล็กๆไว้หลังร้านเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้สูตรของทางร้านด้วยนอกจากนี้ทางแม่ค้ายังมีไข่ครกไส้ต่างๆเช่นไส้ชะอมไส้ปูอัดไว้ขายแต่ก็ยังเหมือนเดิมคือให้ลูกค้าทำเองซื้อเองขายเองด้วยซึ่งไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือไข่ครกหากลูกค้าทำไม่เป็นแม่ค้าก็จะสอนแบบละเอียดทุกขั้นทุกตอนตั้งแต่การเปิดเตาแก๊สวิธีการทำไปยันบรรจุอาหารใส่แก้วใส่ถุงกลับบ้านและซื้อขายจ่ายเงินทอนเงินเองเลยทีเดียวซึ่งได้รับความสนใจจากบรรดาลูกค้าโดยเฉพาะสาวๆเป็นอย่างมากส่วนสาเหตุที่แม่ค้าให้ลูกค้าได้ทำเองนั้นเพราะว่าแม่ค้าต้องออกไปส่งอาหารบ่อยๆทำให้ไม่มีคนอยู่เฝ้าร้านนางสาวขวัญนานรงค์มีแม่ค้าขายกาแฟบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำมาเจอแม่ค้าบ้างไม่เจอแม่ค้าบ้างเพราะตนเองขายของแบบเดลิเวอรี่ด้วยซึ่งเมื่อมีลูกค้ามาที่ร้านไม่เจอคนขายทางลูกค้าก็ไม่ซื้อทำให้เสียรายได้ไปเยอะเมื่อตนมีโอกาสอยู่ร้านจึงเปิดสอนหน้าร้านให้ลูกค้าได้ทำเองหากเมื่อตนเองไม่อยู่ร้านและลูกค้าจะมากินครั้งต่อไป ก็ให้ลูกค้าทำเองได้เลย บางคนก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง แต่ก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก ส่วนการจ่ายเงินนั้นก็จะทิ้ง QR code ไว้ให้ หรือจะเอาเงินสดมาจ่ายตอนแม่ค้าอยู่ร้านก็ได้ เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ให้ลูกค้าทำคือล้างถ้วยเอง
ถึงศูนย์ยังเดียว
ถึงศูนย์เนี่ยศูนย์แล้ว
ว่า มา150
เกินบ้างให้
มาใกล้ๆกันเลย
สวยแม่
ได้เราต้องทำได้ค่ะ
ยังไงวะ
เอาย้อยกว่านี้ย้อยเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันแล้ว พี่คะมันแล้วหรือเปล่า มันเลอะ มันต้องไม่ถนัดอ่ะ เท่าไหร่แล้ว100 ล้นแล้วพี่บอกทำไงอ่ะ
สวยแน่นอน
มีโลโก้ไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีโลโก้เนาะ
ถ่ายเอาไประวัง ถ่ายรับสิรับมาธรรมชาติ ธรรมชาติไง
ไม่ใช่ละอันเนี้ยไม่ใช่ละ
สวยมากแบบแต่งได้มาก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SKTRD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น